แต่ก่อนมันก็จะห่างกันประมาณแปดเมตรนะตั้งไอ้กอนี้ กับกอนั้นนะห่างกันแปดเมตรแต่ปรากฏว่ามันเดินกอมานะครับ เนี่ยมันเดินมาอยู่นี่ละ เดินมาประมาณหนึ่งเมตร นะตอนแรกมันอยู่ตรงนู้น เดินมานี่ก็หนึ่งเมตร ท้ายตรงนู้นเดินมาอีกหนึ่งเมตรก็กลายว่ากินไปสองเมตรละนะมันก็จะแคบลงเรื่อยๆ วันนี้พามาชมโซนไผ่บ้างครับ ก็ประสบการณ์มาแชร์กันนะครับอันนี้ตอนนี้โซนนี้อายุประมาณสามปีกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่า มีพันธุ์ไผ่อะไรบ้างนะครับ ป่ะ ก็เริ่มจากด้านหน้าเลยดีกว่าเนาะ <laughs> จะได้เห็นทางเข้ามันด้วยนะครับ คือที่นี่ออกแบบเป็นสระวานนะครับมันจะวิ่งรอบบนได้เลยครั้งที่แล้วเนี่ยพาไปดูทางทิศตะวันออกวันนี้มันอยู่ทิศตะวันตกซึ่งเป็นโซนไผ่นะครับทางเข้าก็จะเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยนะครับทางเข้า อันนี้ก็จะเป็นหางวานนะครับหางวานนี่ ลักษณะหางวานจะเป็นแบบนี้นะครับ ออกแบบไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ คือที่เนี่ยก็คือที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับออกแบบไว้เป็นที่พักผ่อนนะครับแล้วก็เมื่อก่อนทำสวนอยู่ที่สระแก้วนะครับอันนั้นก็ไปลองทำสวนลำไยดูมีพื้นที่ก็คือมีหลายพื้นที่เป็นทั้งพื้นที่มรดกแล้วก็พื้นที่ซื้อ แต่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> เน้นว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็คือเหมือนกับทำมีคนคอยช่วยมีพวกญาติพี่น้องที่เขาทำสวนทำเกษตรทำไร่อย่างเงี้ยคอยช่วยเหลือนะครับเราก็แค่ไปทดลองเรียนรู้เพียงแต่ว่า มันไม่ถนัดนะก็เลยเราก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านหมี่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เลยออกแบบว่าให้ทำยังไงให้มันมี เขาเรียกอะไรใช้ชีวิตอยู่กับสวนนะครับไม่ใช่เป็นอาชีพในการทำมาหากินนะครับก็เลยมาแชร์ให้ฟังว่าใครอยากได้ทำสวนสไตล์นี้เหมือนกันก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าให้เราเริ่มต้น จากการปลูกไผ่เพราะบังแดดไว้เป็นร่มเงาไว้ที่พักผ่อนอันนี้ก็คือโซนไผ่นะครับที่ผมต้องการอ่าเดี๋ยวมาดู กอนี้ก่อนนะครับเริ่มจากตรงนี้อันนี้เป็นไผ่ ซางหม่นนะครับไผ่ซางหม่นต้องบอกว่าเราไม่ได้ดูแลเลยนะครับ ที่มันเห็นมันแตกหน่อแตกกออะไรพวกนี้มันจัดการเติบโตของมันเองเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลามาจัดการมันขนาดนั้นเนี่ย ได้รับอิทธิพลมาจาก ฝนตามฤดูล้วนๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะโตช้านะถ้าเทียบกับทางไร่หนึ่งที่ผมเคยทำคลิปให้ดูอันนั้นก็คือโตเร็วมากเพราะว่าเราอยู่ใกล้แล้วเราก็ได้รดน้ำมันตรงนี้ก็คือไม่ได้มีใครมาดูแลมันปลูกตอนหน้าฝนนะครับเออ ก็คือถ้าเราอยากปลูกอะไรก็ตามให้ปลูกตอนหน้าฝนหน้าฝนไม่ใช่หน้าฝนนะแบบหน้าฝนปุ๊บเลยนะอย่างเช่นเราเข้าหน้าฝนเดือนพฤษภาใช่ไหมอันนี้คือหน้าฝนแต่เวลาเราปลูกเราต้องดูว่าฝนมันชุกชุกช่วงไหนแล้วมาปลูกช่วงนั้นนะครับอ่า ถ้าฝนชุกก็จะประมาณช่วง ของพื้นที่ที่ผมปลูกตอนนั้นนะรู้สึกจะปลูกประมาณสิงหานะครับสิงหาอ่านั่นคือฝนชุกสำหรับที่นี่ ฤดูมันก็จะเปลี่ยนไปตามสภาวะอากาศนะครับอ่าตาม นะที่ดูพยากรณ์อากาศไว้นะครับอ่าอันนี้จะให้ดูด้านข้าง ที่ออกแบบไว้อันนี้เป็นร่องน้ำนะ อันนี้ต้น ใบเตยนะครับใบเตย เป็นร่องน้ำที่ออกแบบไว้รับน้ำนะครับกว่ามันจะมาเป็นอย่างนี้ได้นะก็ผ่านกระบวนการทดลองการดูมาหลายรอบนะ รับน้ำเพื่อเอามันออกไปสู่ทุ่งนาเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านนะครับน้ำมาจากเขาไหลลงมาหาพื้นที่เราพื้นที่เราเป็นเหมือนพื้นที่รับน้ำ แล้วก็ถ้าเราทำคันดินสูงมันก็จะกั้นไม่ให้น้ำไปมันก็จะย้อนกลับไปหาชาวบ้านอีกก็จะเดือดร้อนก็เลยต้องขุดเป็น รอบมันไว้คลองไส้ไก่รอบแล้วก็ออกไปนาเลยนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนอยู่ประมาณสองรอบสามรอบจนลงตัวกลายเป็นสระวานแบบนี้นะครับเงินที่ใช้ก็อยู่ประมาณน่าจะ เกือบแสนนะครับในพื้นที่สองไร่นะครับตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนมันก็มีกล้วยมีอะไรนะเหมือนกับ ทางฝั่งโทนทิศตะวันออกกันแหละแต่ว่าพอไผ่มันขึ้นกล้วยมันก็จะหายไปโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อเดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่อื่น ไอ อะไรนะกล้วยนาคนะครับอันนี้กล้วยนาคต้องเก็บพันธุ์ไว้นะครับกล้วยนาค แล้วก็มี เลยไปแล้วเมื่อกี้ข้ามไปหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็น ฝาง ฝางนี่ก็ต้องปลูกนะฝางแดงนะครับฝางเสนเอาไว้ เอ่อมันเหมือนเอาไปทำน้ำยาอุทัยทิพย์ได้อะแต่เวลาเรากินก็คือกินบำรุงเลือดฝางแดงนะครับ ลองหาซื้อไปปลูกได้นะผมว่าดีมากสมุนไพรพวกนี้เก็บไว้นะครับ ก็คือมันสามารถปลูก เอ่ออะไรนะควบคู่กันไปได้แต่มันจะไม่โตแค่นั้นเองต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมอันนี้ พยอมเนี่ย จริงๆอยากให้มันพันกันขึ้นไปนะ <laughs> แต่มันยังไม่พัน ประดู่นะก็คือสู้สู้ไผ่ไม่ได้เลย มันปลูกที่หลังไผ่นะไอ้ปลูกก่อนไผ่พวกนี้ ปลูกก่อนไผ่น่าจะประมาณ ครึ่งปีนะครับ แล้วก็เอาไผ่มาปลูกที่หลังสู้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สู้ได้ดีกว่า ตัวที่สู้ได้คือต้นนี้นะครับอันนี้คือต้นก้ามปู ก้ามปูเนี่ยปลูกหลังไผ่ประมาณหนึ่งปีนะครับ เนี่ย สุดยอด สามต้นอยากทดสอบดูว่าจริงไม่จริงก็เลยลองปลูกสามต้นพร้อมกันเลยปรากฏว่าจริงนะมันสู้ไผ่ได้ สูงมาก เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมฝั่งหนึ่ง เห็นไหม ว่ามันสูงมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ร่มได้เงาดีด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ทดลองเหมือนกัน แต่ก็โชคดีว่าไอ้สิ่งที่เราทดลองเนี่ยได้ผลนะครับ อ่ะตอนนี้มาดูระยะของการปลูกบ้างนะครับ แนะนำระยะการปลูกหน่อย เพราะว่าไผ่เนี่ยปลูกมันไผ่มันจะเดินกอนะครับ เดินกอก็คือการที่มัน มีหน่อแตกออกมาแตกออกมา อันนี้ขึ้นอยู่กับการจัดการด้วยนะ แต่ผมว่าระยะที่ปลูกเหมาะสม เพราะว่าเท่าที่ผมปลูกนะ ก็คือน่าจะเกิน สิบ เมตร สิบถึงสิบสอง เมตรเลยทีเดียวนะ ถ้ามันอยากได้อุโมงค์ที่สวยแล้วก็โล่งนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนกับ แคบลงเรื่อยๆนะครับนะอย่างทางทางปลายๆเนี่ยจะแคบลงเรื่อยๆนะครับ ทางนี้ก็จะกว้างหน่อยเพราะมันเป็นพื้นที่กว้าง แต่ก่อนมันก็จะห่างกันประมาณ แปด เมตรนะตั้งไอ้กอนี้ กับกอนั้นนะห่างกัน แปด เมตร แต่ปรากฏว่ามันเดินกอมานะครับ เนี่ยมันเดินมาอยู่นี่ละ เดินมาประมาณ หนึ่ง เมตร นะตอนแรกมันอยู่ตรงนู้น เดินมานี่ก็ หนึ่ง เมตร ถ้าตรงนู้นเดินมาอีก หนึ่ง เมตร ก็กลายว่ากินไป สอง เมตรละนะมันก็จะแคบลงเรื่อยๆฉะนั้นออกแบบอุโมงค์ไผ่ของเราให้เหมาะสมตาม พื้นที่เรานะครับ ควรเผื่อคันนาไว้ ควรเผื่อถนนไว้ใหญ่ ๆ เพื่อเวลาเข้าออกสะดวกเนี่ยอย่างผมมาปั่นจักรยานเล่นนะครับโอ้ดีเลยนะครับ อันนั้นนะก็ได้ประโยชน์ปั่นรอบสาวานนะก็เป็น อีกการออกกำลังกายที่มีความสุขของส่วนตัวนะส่วนตัวก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ ก็จะมีเปไว้นอนตอนบ่ายนะครับ คือเข้ามาตรงนี้มันบรรยากาศมันดีตรงที่มันร่ม แล้วก็มันอยู่ใกล้น้ำนะครับเนี่ยด้านนอกก็จะเป็นริมสระน้ำ ยกเก้าอี้มาก็มาทำงานตรงนี้ได้นะครับ คือต้องบอกอีกทีนึงว่าผมไม่ได้ทำงานเป็นอาชีพเกษตรกรเต็มตัว ก็คือไม่ได้หารายได้จากการเกษตร ก็คือใช้ชีวิตอยู่กับภาคเกษตรที่เป็นรูปแบบของการพักผ่อน มีสวนเป็นที่พักผ่อน มีอาหารไว้ มีผักมีอะไรไว้เนี่ยเพื่อลดรายจ่ายนะครับ อันนี้ก็คือก็เลยไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนว่าจะต้องเร่งรีบหารายได้นะครับ ก็คือ ใช้ชีวิตอยู่กับ ต้นไม้ซะมากกว่านะครับอ่า ก็เลยเอามาแชร์กันถ้าใครอยากใครชอบแบบนี้หรือว่าอยากได้แบบนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนคนที่ ต้องการทำเป็นอาชีพเลย แนะนำว่าไปหาผู้รู้นะครับ ไปหาคู่ที่เขาเป็นอาชีพเลยทำไผ่เป็นอาชีพ แปรรูปเป็นอาชีพต่างๆเนี้ยก็จะได้ความรู้อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็ความรู้เนี่ยหาที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วพอเราอยากคุยจริง ๆ ก็ไปหาตัวเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นในเนี้ยอย่างเช่น ถ้าเราอยากทำพวกเนี้ยขายเนี่ยก็คือเราก็ไปหาคนที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้ขาย ซึ่งผมบอกว่าไผ่มันทนมากนะถ้าอยู่กับ ในพื้นที่ร่มนะ อย่างไอ ไอ้อะไรนะโต๊ะนั่งที่มันโยกได้ของผมซื้อมาสิบปีก็ยังไม่เป็นไรเลยไม่มีหม้อเจาะด้วยก็ยังใช้ได้ทุกวันนี้นะครับ ฉะนั้นก็คือความรู้เนี่ยมันก็จะเป็นตามลักษณะของอาชีพออกแบบ ตัวเองให้เหมาะกับสิ่งนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าลงตัวมากสำหรับตัวผมนะก็โอเคละไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับการจัดการมันซึ่งมันรกไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ไปเน้นเพื่อให้ใครมาดูงานหรือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนของ เอ่อเขาเรียกอะไรหารายได้เชิงนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดอนาคตอยากทำเป็นพวก โฮมสเตย์ที่พักอะไรต่างๆนี่ก็ต้องมาจัดอีกบริบทหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็กำลังรวบรวม กำลังกายกำลังเงิน <laughs> เพื่อมาจัดการมันนะครับ โอเคก็อันนี้เมื่อกี้ระยะพูดบอกแล้วนะก็คือผมปลูกตอนแรกมันก็แปดตอนนี้มันเหลือหกแล้วนะครับซึ่งแนะนำเลยว่า สิบ สิบสองไปเลยนะครับถ้าใครอยากได้อุโมงค์ที่แบบไม่ค่อยดูแลเยอะนะครับเนี่ยอันนี้ก็คืออันนี้เดินเกาะมาเยอะมาก ตรงนี้จะเหลือไม่ถึงหกนะตรงนี้เหลือประมาณสี่เมตรได้นะเห็นไหม คือใกล้เข้ามาอีกนะครับ แล้วก็ ไผ่แต่ละชนิดก็ขึ้นอยู่กับความชอบผมไม่ได้แนะนำว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นนะครับขึ้นอยู่กับไปเลือกดูเลยนะส่วนที่ผมมีนะ ก็ตรงนี้จะเป็น กิมซุงอ่าไม่ใช่กิมซุงโทษทีไผ่ตรงลืมแล้งนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันก็เหมือนกันกับกิมซุง อันนี้ต้องบอกว่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเหมือนไหมแต่ว่าผมซื้อมาสองอย่างเลยที่สวนไร่หนึ่งเป็นกิมซุงที่นี่เป็นตรงลืมแล้งซึ่งราคาสูงมากไอ้กิมซุงราคา ต้นหนึ่งสามสิบบาท ตรงริมแล้งร้อยห้าสิบ <laughs> เห็นไหม ราคาอยู่ที่คนขายจริงๆแต่ว่าซื้อด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมอยากไปเรียนรู้เพราะว่ามันสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อันนู้นอันนี้ได้นะอันนี้ก็คือ แลกกับความรู้ที่เราจะได้ก็เลยต้องไปซื้อต้องไปหากับคนที่เขาขาย แชร์กันฟังนะครับถ้าใครอยากได้ความรู้แบบนี้ก็ต้องลงทุนกันหน่อยเหมือนไปซื้อความรู้แหละประมาณนั้นน่ะแต่พอเอามาจริงๆก็เนี่ยประมาณอย่างที่เห็นก็รกเหมือนกันไม่ได้จัดการ ผมไปดูสวนเขานะก็รกเหมือนกันแต่ว่าเขาหาประโยชน์จากมันได้เต็มที่เพราะเขาเป็นอาชีพ เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าใคร เอามันไปทำอะไรถ้าเกิดเป็นอาชีพเมื่อไหร่มันจะมีคุณค่ามันจะมีประโยชน์กับคนอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ถ้า มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยมันก็มีคุณค่ากับแค่ตัวเรานะครับกับประโยชน์กับแค่เรานะครับ เนี่ยลองแชร์ให้ฟังนะว่ามันก็มีสองประโยชน์แหละประโยชน์กับคนอื่นกับประโยชน์กับตัวเราแต่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ก็พอนะครับอืม อันนี้คือไผ่อีกชนิดหนึ่งที่ปลูกก็คือเป็นด้ามขวานเล็กนะครับนี่ด้ามขวานเล็กตันนะครับ ตันดีมากแล้วก็ ตรงสวยด้วยนะเนี่ยผมชอบนะด้ามขวานเล็กเนี่ยชอบเลยนะครับ รุ่นแรกๆมันจะเล็กหน่อย นี่อันนี้คือรุ่นหลังๆแล้วมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเต็มไม้เต็มมือ แนะนำว่าพันธุ์เนี่ยควรหาแหล่งที่ซื้อดีๆแล้วก็อายุการการชำเนี่ยให้นานหน่อยเป็นปียิ่งดีเพราะว่ารากมันเดินดีมันจะไม่เกิดความเสียหายผมเคยซื้อมาแล้วตายหมดเลยนะครับ อันนี้ที่รอดมานะสั่งมาล็อตแรกก็ตายล็อตสองก็พอรอดมาบ้าง แล้วก็ขยายจากเนี่ยไอ้กอนี้ไปกอนู้นบ้างนะครับอันนี้คือก็ได้ยังคงรักษาพันธุ์ได้อยู่ สำหรับผู้ที่อยากได้พันธุ์จากผมเนี่ยต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับไม่ว่าจะพันธุ์อะไรก็ตามตอนนี้คือยังไม่สามารถที่จะจัดทำให้ได้เลยนะครับแค่อนุรักษ์พันธุ์แท้ๆไว้แล้วก็สังเกตว่าเอ้ยมันดีไม่ดี ส่วนการที่จะจะจำหน่ายก็คือ เดี๋ยว ผมจะแจ้งให้ทราบทีว่าผมพร้อมเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ก็คือ ลองศึกษาในสื่ออื่นว่าที่ไหนบ้างแท้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือ ให้มั่นใจว่าคนที่เขารีวิวอ่ะดูคนรีวิวอ่ะนะครับเป็นหลักนะจะซื้ออะไรก็ดูที่รีวิวว่า ชัวร์ไม่ชัวร์นะ อันนี้ จากประสบการณ์ที่ซื้อมานะค่อนข้างจะ ถ้าซื้อภายในหกเดือนเนี่ยอาจจะตายได้ไอ้เง่านะส่วนกิ่งพันธุ์ผมว่าทนกว่าอีกถึงมันจะโตช้าแต่ก็ทนนะอ่า พวกเนี้ยซังกิมซุงเอ่อตรงลืมแล้งเป็นกิ่งพันธุ์ตอนหมดเลย ซางหม่นก็ตอนผมว่ารอดน่าจะเกือบร้อยนะครับแต่เง่าเนี่ยผมลองด้ามขวานใหญ่ก็มาก็ไม่รอดเลยไม่มีด้ามขวานใหญ่เลยที่นี่นะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้โซนฝั่งนี้จะเป็นด้ามขวานนะเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นด้ามขวานฝั่งนู้นจะเป็นตรงลืมแล้งกับซางหม่นสลับกันอยู่ ซางหม่นตรงลืมแล้ง แล้วก็ตรงลืมแล้งยาวเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้ามขวานอย่างเดียว แล้วก็จะมีไผ่เลี้ยงบ้างนะครับไผ่เลี้ยง ไม่แน่ใจว่ามันเป็น สร้างไผ่หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ลักษณะมันจะไม่ไม่เหมือนกันนะให้ดูเนี่ย ไอ้กิ่งไอ้ต้นนี้กับต้นนั้นไม่เหมือนกันนะครับ คล้ายๆแต่ไม่เหมือน แล้วก็อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งอันนี้ก็น่ารักอันนี้ไว้บังลมได้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไรเนี่ย น่าจะปลูกไว้บังลมมันก็เตี้ยดีนะ ไม่สูงมันก็จะไม่บังแดดด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าโซนไผ่ก็ยาวมาถึงนี่แล้วก็เป็นด้านหน้าอันนี้เป็นต้นก้ามปูที่ มันขึ้นเองนกคาบมานะครับ อันนี้ก็เป็นอันหัวสาวาน ลักษณะจะเป็นแบบนี้ พื้นที่เราจะมีน้ำเยอะกว่าดินนะครับ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจโดยเฉพาะ แนะนำว่าคนที่ยังต้องการทำเป็นอาชีพอย่าขุดแบบนี้นะครับมันจะเสียพื้นที่นะครับ แหล่งน้ำจำเป็นก็จริงแต่มันอันนี้มันเยอะเกินไปนะครับควรออกแบบให้เหมาะสมกับ กับการใช้งานของมันถ้าเราอยาก จะสร้างเป็นอาชีพพื้นดินก็ต้อง เหมาะสมกับพื้นน้ำไม่ใช่มากกว่าหรือน้อยกว่านะต้องเหมาะสมว่าเราใช้น้ำทำอะไรแต่ว่าถ้าเราทำเกษตรน้ำถือว่าเป็น องค์ประกอบที่สำคัญมากนะครับ ถ้าใคร ทำเกษตรผมแนะนำว่า ไม่ต้องมาปรึกษาผมเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้ไม่ได้รังเกียจหรืออะไรนะก็คือทำเป็นอาชีพนะให้ไปหาคนที่เขาเป็นอาชีพจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะไม่เสียเวลาคนที่มา คนที่มาหาผมอะนะครับแต่ถ้าอยากคุยเล่นคุยหัวสนุกสนานได้นะโทรมาปรึกษามาพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนความรู้มุมมองอะไรได้หมดนะแต่ถ้าจะเจาะเป็นเชิงลึกเป็นอาชีพเนี่ยผมแนะนำว่าอย่ามาโทรมาหาผมเลยนะครับ ไปหาคนที่เขาเป็นอาชีพนั้นๆดีกว่าอย่างเนี้ยที่ผมมาแชร์เรื่องการปลูกไผ่เนี่ยผมปลูกเพื่อ ประโยชน์ตัวผมนะ่ะส่วนท่านอื่นเขาจะปลูกไผ่เพื่อค้าขายแนะนำว่าอย่างเนี้ยโอเคหน่อมันขึ้นมาแล้วควรตัดระยะไหนนะแต่ผมนะอย่างนี้เลยถ้าผมจะกินมันเนี่ยผมตัดตั้งแต่เนี้ย ก็ได้กินแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ไปคาดหวังว่ามันต้องใหญ่ ขนาดเนี้ยถึงจะตัดมันเห็นไหมครับ เนี่ย คือลักษณะที่ตัวผมเป็น ไม่ไม่ได้มองว่า คืออยากกินตอนไหนก็ตัดตอนนั้นแหละ เนี่ย มันก็ขึ้นมาให้เราได้กินนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นค้าขายก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าเราลงทุนรดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรแล้วเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนใช่ไหมเราก็ต้องเอาทุนคืนฉะนั้นควรหาคนที่เป็นพี่เลี้ยงเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นที่ปรึกษาที่ถูกต้องด้วยนะครับ เออที่เห็นคลุมผ้าอยู่นี่เป็นดินใบไผ่นะเนี่ย ดินใบไผ่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยหนึ่ง ก็ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือปล่อยให้มันย่อยเองจริงๆถ้าหลักที่ถูกต้องก็คือถ้าอยากให้มันเป็นเร็วนะ เราควรมากลับกองมันกลับกองมันเรื่อยๆมันก็จะเป็นดินให้เราได้เร็วนะครับ พอเรารู้หลักการอะไรต่างๆก็ออกแบบให้เหมาะสมตามตัวเรานะครับ มันจะได้ ลงตัวเหมาะสมกันนะครับคือผมเรียนรู้หลักการหมดละ จะทำหรือไม่ทำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเราก็จัดเวลาทำไป ฉะนั้นเรามีความรู้ไว้ก่อนแล้วเราก็มาเลือกเอาว่าเฮ้ยอันนี้เหมาะกับเราตอนนี้นะอันนี้ยังไม่เหมาะอย่างเงี้ยก็คือ ก็ไม่ได้รีบว่ามันจะต้องเป็นดินใช่ไหมก็ปล่อยไว้มันพร้อมเมื่อไหร่มันก็เป็นให้เราใช้นะครับซึ่งก็ได้ขายไปหลายรอบแล้วนะซึ่งทำเหมือนวิธีการนี้เลยนะก็คือ ใส่มูลวัวรดน้ำกองไว้เอาผ้าคลุม แล้วก็ปล่อยมันไว้มันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับอาจจะประมาณปกติเนี่ยถ้าทำจริงๆนะใช้เวลาประมาณสองเดือนถึงสามเดือน อันนี้ใช้เวลาประมาณครึ่งปีหรือปีเลยก็ว่าได้อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเนี่ยก็ถึงบอกว่าให้เรา ออกแบบให้เหมาะกับตัวเรานะครับไม่ให้กระทบกับอย่างอื่นให้มันลงตัวที่สุด ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ แชร์กันนะครับ ตอนนี้ก็คือมีเรื่องราวก็อยากเล่าอยากแบ่งปันนะครับเอาประสบการณ์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอาจจะ ถูกต้องบ้าง ไม่ถูกต้องบ้างนะครับก็ แนะนำกันผ่านคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับซึ่งก็เอาไปปรับใช้กันเออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อย่างที่ผมบอกว่าคือ เอ่อความจำผมเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือเวลาผมใครถามอะไรผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะ search แล้วก็ตอบแต่ผมไม่ได้ไปเอาสิ่งที่ผมจำมาแล้วไปตอบนะครับซึ่งข้อดีเลยนะที่ผมคิดว่ามันมันเหมาะเนี่ยก็คือความรู้นั้นจะเป็นความรู้ใหม่ๆของคนที่เขาไม่ได้ทดลองผิดทดลองถูกมาแล้วก็เอามาแชร์กันในโซเชียลแชร์กันใน YouTube แล้วก็เราก็เอาความรู้นั้นมาให้ลองทำดูซิมันถูกไหมมันใช่ไหมอ่าถ้ามันใช่ก็โอเคก็แชร์ต่อนะครับถ้ามันไม่ใช่ก็จะไม่แชร์นะถ้า เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ถ้ามันถูกมันต้องก็จะแชร์ถ้ามันไม่ถูกก็จะเก็บไว้ว่าโอเค ไม่อยากแสดงอะไรที่มันไปกระทบกับความเชื่อของหลายๆคนที่เขาเชื่อมานานแล้วนะครับ ถึงมันจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแต่ว่ามันก็ไม่ทำไปทำร้ายเอ่ออะไรความรู้สึกเขาอะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรไปต้อง รู้ ต้องใส่ใจกับความรู้สึกของเขาด้วยว่าโอเคเขาเชื่อแบบนั้นจนกว่าเขาจะค่อยๆเริ่มเหมือนกับอะไรนะเริ่มตระหนักเอะใจว่าเฮ้ยไอ้ใช่ไหมวะที่เขาทำมาเนี่ยเหมือนผมเนี่ยก็คือ แต่ก่อนผมทำสวนใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าผมตั้งหน้าตั้งตาทำแล้วก็ไม่รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คนอื่นพูดเนี่ย ถูกเลยผมคิดว่าผมถูกที่สุดแล้วแต่พอวันหนึ่งผมทำไปเรื่อยจนรู้สึกว่าเออว่ะ เริ่มเอะใจเริ่มลด อัตราลง เริ่มลดอีโก้ลงแล้วก็เริ่มฟังมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เราค่อยๆเปลี่ยนไปฉะนั้น เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง และพบกันใหม่สวัสดีครับ